That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ID ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAY-TALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
Aloha สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มีวิธีหาเงิน GP แบบ easy ง่ายๆเลย แต่ ID คุณต้อง ดึกดำบรรพ์นะ <laughs> คือวิธีขายนักเตะนะครับ ไปเปิดแพ็คก็โหโคตรลงทุนนะครับ ก็ วันนี้ได้ ID มาใหม่เป็น ID โอ้ย ไม่ใช่เดวานไม่ดู วันนี้เตะนี่นะครับ ต้องเป็น ID ที่มีนักเตะ การ์ดสีดำ carry นะครับ ก็เนี่ยเห็นไหม นักเตะอย่างเงี้ยเราขายเลย มันจะได้ราคาดีกว่า นักเตะทั่วไปนะครับที่มาในภาคนี้นะ นักเตะพวกนี้จะได้ราคาดีกว่านะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสบอลดำขายบอลดำได้บอลดำยิ่งแพงครับ เนี่ย หาเงินไปเปิดแพ็คโคตร easy ครับผม ให้ดูกันว่าเราขายไปสักนิดๆหน่อยๆอ่ะ ว่าจะถึง 300,000 ไหมจะได้ 200,000 ภายใน 10 นาทีไหม <laughs> ถ้าเรามีตัวเยอะๆนะเราแป๊บเดียวอะ 5-6 แสน GP แป๊บเดียว <laughs> เรียกว่าวิธีหาได้วะเนี่ยเอ้ยนี่มันวิธีหานักเตะมาขายหาไอดีมาขายด้วย ขายไปครับมาเน่รับบล็อก เราไม่ได้ใช้นะนักเตะบอลดำที่เป็นแบบ carry มัน ฟอร์ม C แล้วตัวนี้มันฟอร์ม C หมดนะมันก็ใช้ได้นี่หว่า แต่เดี๋ยวภาคหน้าครับใครมีนักเตะเยอะๆแนะนำอย่าเพิ่งขายในภาคนี้ไปเปิดตำนานหมดนะครับ เก็บไว้มั่งนะครับ เนี่ยขาย35ตัวได้เงิน 120,000นะครับฮัลโหล ฮัลโหลครับวิธีนี้ รวย รวยแบบหมดนะครับ <laughs> ได้อย่างเสียอย่างเสียนักเตะแต่ก็รวยครับผม นักเตะเราไม่ได้ใช้เราก็ขายไปนะครับใครมีที่แบบ บอลดำมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้นะครับเป็น carry แนะนำให้ขายเลย ไม่ต้องเก็บไว้ครับเราไป เปิดภาคใหม่เนี่ยแพ็คใหม่ GP เนี่ยมันก็ได้มา เยอะแล้วนะบอลดำได้เยอะแล้วก็ มีลุ้นตำนานด้วยเนี่ยโหตำนานจะไปขายนะกดผิดขายเสียดายแย่ครับผม อาดามาตาโอเล่ stat มันไม่ได้ว่าไม่เก่งนะพวกเนี้ย แค่ฟอร์มมันซีตลอดนะครับภาคหน้าแล้วก็ภาคนี้นะครับ ก็ตามนั้นครับขายไปเลยบอลดำมันแพงก็ปกตินะครับ โอ้คุ้ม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  คลิปนี้รวยๆครับรวยๆ GP เหลือๆ 160,000เอ็ดโคเป็นไง เป็นไงโอ้โห วิธีหาเงินแบบ easy <laughs> โอ้ยโดนด่าได้เลยคลิปนี้ <laughs> ทำขำๆนะครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงไม่ได้ผมไม่ได้สายรีวิวนักเตะเนาะเลยไม่รีวิวนักเตะไม่เก่ง ทำคลิปตลกตลกขำๆงี้ดีกว่า เข้ามาด่ากันด่าได้ครับอย่าแรง <laughs> ด่าได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยชิวๆครับแป๊บเดียวถึง300,000แล้วเนี่ยเอาสัก500,000ไปค่อยปิดคลิปหนีลง นี่ครับมี ดำก็ไม่ได้ใช้ก็ขายครับผมไม่รู้ว่าถ้าเวลมันเยอะนะมันจะได้ราคาดีกว่าหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะ ขายไปครับขายไป ยาวๆ ทำ1 ล้าน GP เลยไหมเนี่ยทำไม่เผลอถึงนะล้าน GP เนี่ยเราขายแค่แป๊บเดียวนะโอ้โห180,000ขายแป๊บเดียวเงินขึ้นมา500,000ใช้เวลาภายในไม่ถึง5 นาทีนะครับคลิปนี้ จาก 90,000โอ้โห ไปพอแล้วนะครับขายไปก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้เงินเยอะขึ้นมาอีกนะครับก็ คลิปนี้ก็ขออภัยคนที่เข้ามาแล้วจะหาความรู้จากคลิปนี้นะครับก็ขออภัยจริงๆเจอกันครับ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเนี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง